กิจกรรมการเลี้ยงหอยขมนะคะ ในบ่อดินนะคะ ก็เป็นการเลี้ยงแบบ ลดต้นทุนได้ดีนะคะ เนื่องจากว่าการใช้วงจรชีวิตของหอยประเภทนี้ ถือว่า ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะคะ หรือว่าจัดการอะไรมากนะคะ ก็สังเกตดูนะคะ ด้านล่างนะคะ หอยนะคะ เกาะเต็มเลยนะคะ ก็จะมีฟางนะคะ เอาไว้ให้เขา ก็ช่วงนี้นะคะ หอยกำลังขยายพันธุ์ได้ดีนะคะ แล้วก็เป็น ช่วงที่ หอยนะคะ มีราคาแพงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นสระ สระที่ทาง ฟาร์มขุดเอาไว้เพื่อที่จะเลี้ยงหอยและปลานะคะ ด้านบนก็จะมีเป็นแปลงผัก อินทรีย์นะคะ นี่ หอยนะคะ หอยขม ทางฟาร์มจะเลี้ยงอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ การเลี้ยงลงสระ นะคะ ก็สังเกตดูนะคะ ฟาง ฟางที่เป็นท่อนหรือว่าฟางที่ เราให้วัวให้ควายกินแล้วเนี่ยก็จะมีเศษ เศษที่หล่นเราก็จะมีการกวาดเศษ พวกนั้นนะคะ มาวางไว้ที่สระ มุมใดมุมหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ เป็นแหล่งอาหารของ สัตว์น้ำนะคะ ก็คือหอยนะคะ ดูลักษณะหอยของเรานะคะ อ้วนมากนะคะ อ้วนมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อ้วน อ้วนมาก ตรงขอบเนี่ยเต็มเลยค่ะ ลูกหอยเต็มเลยนะคะ อ่า มีตัวแมลงพวกนี้ด้วยนะคะ หอยนะคะ หอย สังเกตดูนะคะ หอยกินฟางนะคะ ก้อนฟาง ก้อนเห็ดก้อนฟางนะคะ จับกันอย่างเงี้ยค่ะ กินพวกแพลงก์ตอนนะคะ เนี่ย เนี่ย อันนั้นหอยปังนะ หอยปังเนี่ย หอยปัง หอยปังนะคะ ตัวนี้หอยปัง หอยปังก็เลี้ยงนะคะ ตัวนี้นะคะ หอยปัง ก็ถ้าสมมติว่าท่านใดมีสระนะคะ มีสระก็แนะนำว่าควรจะมีผักตบลงเพื่อที่จะให้ปรับสภาพน้ำ นะคะ ก็อาจจะทำขอบเขต เพราะว่าอาจจะดูรกหน่อยบางท่าน แต่บางท่านอ่าผักตบเนี่ยอาจจะต้องนำไปบางท่านเอาไปนำ บางท่านนำไปให้สัตว์นะคะ อย่างเช่นดวงดาวฟาร์มก็นำไปให้หมูเห็ดเป็ดไก่กินนะคะ แล้วก็ทำเป็นปุ๋ยพืชสดไปนะคะ สำหรับกิจกรรมการเลี้ยงหอยขมในบ่อดินนะคะ ถือว่าเป็นการอ่า ลดต้นทุนได้ดีนะคะ สำหรับจุดแรกก็คือการเลี้ยงในบ่อดิน จุดที่สองคือการเลี้ยงในกระชังบกนะคะ ก็เพื่อนำหอยไปขยายนะคะ แล้วก็เพื่อง่ายต่อการจัดการนะคะ ถ้าไม่อยากลงสระก็สามารถเลี้ยงในกระชังได้นะคะ แต่ว่าลักษณะของการเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยจะทำให้หอยมีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ